สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับล่าสุดนะครับก็อยู่ในปมของบิ๊กโจ๊กนะครับ ล่าสุดก็มีการบิ๊กโจ๊กนะก็โผล่ไปกองปราบนะครับก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการหนีนะครับพร้อมสู้ทุกคดีแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเตรียมปล่อยข่าวใหญ่นะครับซึ่งโอ้โหนะครับหลังจากที่ น้ำหาดใหญ่ก็ท่วมนะครับทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้ลงไปช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับก็โอ้มีกระแสข่าวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของทางด้านนายกนะครับการ ปิด บังในเรื่องของ ผู้คนที่ต้องได้รับการเยียวยานะครับทางบิ๊กโจ๊กก็ออกมานะครับว่ายอดมันเท่านั้นเท่านี้นะครับมันมีเป็นพันนะครับแต่ทางสาธารณสุขบอกว่ามีแค่100กว่าคนนะ140กว่าคนอ่ะนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้มีการ ไปในนี่นะครับไปยัง บังคับการกองปราบปรามนะครับเพื่อพบพนักงานสอบสวนนะครับพร้อมประกาศจุดยืนชัดเจนนะครับว่ายังอยู่ในพื้นที่นะครับไม่ได้หลบหนีและมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับหลังมีข้อมูลว่ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับในฐานผิดหมิ่นประมาทนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับก็เผยว่านะครับว่า ทางพลตำรวจเอก กิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าผบ.ตร.เนี่ยมอบหมายให้พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับเข้าแจ้งความเอาผิดแต่ยืนยันว่ายังไม่ได้มีหมายเรียกนะครับยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแม้แต่ข้อหาเดียวนะครับการมาที่ อย่างตำรวจเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมีเป็นการมาปรากฏตัวอย่างเปิดเผยนะครับยืนยันว่ายินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพร้อมต่อสู้ คดีทุกประเด็นนะครับคดีนี้เป็นลักษณะแจ้งความเพื่อปิดปากนะครับเพราะตน เพียงแสดงความเห็นโดยอ้างอิงข้อมูลที่มีอยู่จริงนะครับและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับทั้งนี้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังย้ำถ้อยคำ ที่เป็น กระแสว่าตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดนะครับมาจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ แล้วว่ามีตำรวจจำนวนมาก เข้าไปเกี่ยว กับ ส่วยเว็บพนันทั้งระดับนายตำรวจ30กว่ารายนะครับรวมถึงกลุ่ม ตำรวจ200กว่ารายนะครับที่ถูกเปิดเผยนะครับและมีชื่อระดับผบ.ตร.อยู่ในนั้นด้วยหากย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวันที่31ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาในรายการหนึ่งจะเห็นว่าทางตนเนี่ยไม่ได้เอ่ยพาดพิงถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่เป็นการเฉพาะ แต่สะท้อนถึงปัญหาเชิงระบบที่ประชาชนรับรู้มานานพร้อมท้วงติงผบ.ตร.ว่าควรตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้านก่อนฟ้องร้องเพราะข้อกล่าวหานี้อาจย้อนกลับไป สู่ผู้กล่าวหาเองพร้อมย้ำว่าสาเหตุที่ถูกเล่นงานเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวจี๊ดนะครับรู้ข้อมูลมากที่สุดพร้อมประกาศว่าจะเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างตามลำดับในเร็วๆนี้นะครับโอ้โหนะครับ จะเรียกว่าดูเดือดเลือดพล่านเลยนะครับมาถึงทางด้านบิ๊กเต่านะครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับโอ้โหคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็ นะครับนักข่าวนะครับก็ได้ไปสอบถามทางด้านบิ๊กเต่านะครับ บิ๊กเต่านะครับแจ้งกรณีบิ๊กโจ๊กนะครับโผล่รับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบนะครับยันตรวจสอบตรงไปตรงมานะครับเดินหน้า ปัดฝ่าตำรวจที่ไม่ดีนะครับจัดการทุกคนที่บิดเบือนข้อเท็จจริงลั่นเติบโตจากการทำงานไม่ใช่เด็กใครนะครับเมื่อวันที่2ธันวาคม2568ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรอง ผู้บัญชาการสอบสวนกลางในฐานะรองโฆษกตำรวจนะครับกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ หรือบิ๊กโจ๊กนะครับอดีตรองผบ.ตร.นะครับเข้ามาพบพนักงานสอบสวนนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับว่า เป็นเรื่องผู้ บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมอบอำนาจให้พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ยรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับมาแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานในการถอดเทปคำสัมภาษณ์โดยบิ๊กโจ๊กมาแสดงตัวและให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนพร้อมกับสอบปากคำไว้จากข้อมูลเบื้องต้นให้การปฏิเสธในเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้จึงมีการสอบปากคำและมีการแจ้งข้อกล่าวหาวันนี้เป็นการเข้ามารับทราบข้อกล่าวหายังไม่ได้มีการออกหมายเรียกแต่บิ๊กโจ๊กเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาจึงได้มีการสอบปากคำไว้ เมื่อถามถึงประเด็นที่มีคำกล่าวพาดพิงถึงคนที่เคย ปรามาสเรื่องตั๋วช้างพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าเคยชี้แจงไปแล้วการที่ถูก ปรามาสเกี่ยวกับเรื่องตั๋วช้างเนี่ยทั้งนี้ในยุคคสช.มีการแต่งตั้ง ตั๋วผมยืนยันว่าไม่ได้เป็นเด็กผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเด็กของใครได้จากการทำงานรวมทั้งผู้ใหญ่ที่สนับสนุนให้ขึ้นตำแหน่งต้องเรียนว่าตนเป็นสารวัตร11 ปีเป็นรองผู้กำกับอีก7 ปี มีแค่ตอนเป็นผู้บังคับการได้พาร์ทมา2 ปี เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เมื่อถึงการแต่งตั้งมีแต่ผู้ใหญ่โทรมาบอกว่าจะให้เป็นผู้การซึ่งตอนนั้นยังไม่ครบหลักเกณฑ์ทราบเพียงว่าจะได้รับการแต่งตั้งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่าไม่ใช่เด็กของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลอดีตผบ.ตร.และไม่เคยทำงานรับใช้ผบ.ตร.ต่อ ตำรวจทุกคนใครเป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องทำงานให้เหมือนกันเราเป็นตำรวจด้วยจิตวิญญาณและหน้าที่เมื่อใครเป็นใหญ่เราก็ต้องทำงานให้ไม่แบ่งแยกว่าไม่ชอบผบ.คนนี้เราไม่ทำเราทำด้วยเพราะเป็นตำรวจจริงๆพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าส่วนกรณีของบิ๊กโจ๊กหมิ่นประมาทน่ะเป็นคลิปแรกที่เกิดขึ้นในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งวันนั้นเป็นบิ๊กโจ๊กไปพูดเป็นรายการแรกว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมโดยไม่มีการย่อส่วนว่าเป็นกลุ่มของสอท.หรืออะไรสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จริงๆต้องขอขอบคุณบิ๊กโจ๊กที่นำเรื่องตำรวจที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบให้ประชาชนรับทราบเราไม่ได้นิ่ง ใจได้ดำเนินการไปตามระเบียบและขั้นตอนอยากให้บิ๊กโจ๊กกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นำมาอีกเพื่อจะได้ดำเนินการกับตำรวจที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันใครที่ทำผิดใครที่ออกนอกกฎเกณฑ์กติกาให้ดำเนินคดีทุกคนเอาออกจากราชการให้หมดและเน้นย้ำมาที่บก.ปปป.ด้วย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าส่วนเรื่องการแต่งตั้งเป็นรองโฆษกตำรวจเนี่ยไม่มีนัยสำคัญพร้อมให้คำมั่นใจว่าสามารถที่จะตอบสื่อสังคมได้ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับการที่กลุ่มที่ไม่หวังดีกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาให้ข้อมูลอันไหนเป็นข้อมูลเท็จจริงหรืออันไหนเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงวันนี้อยากมาตอบคำถามเรื่องจริงเราไม่ได้นำเรื่องที่เป็นการใส่ความใส่ร้ายเดี๋ยวสังคมจะไขว้เขวให้พูดตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานส่วนข้อมูลที่บิดเบือนจะมีกระบวนการพยานหลักฐานถอดเทปดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่บิดเบือน ทุกคดี พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยอมรับว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอยากจะจัดการกับตำรวจที่ไม่ดีเหล่านี้อยู่แล้วเราไม่ได้โกรธเคืองหรือ ตำหนิบิ๊กโจ๊กแต่กลับเห็นด้วยกับการนำข้อมูลมายิ่งนำมาให้มากยิ่งดียิ่งมีหลักฐานพยานหลักฐานยิ่งดีจะได้ดำเนินคดีไปเลย จะต้องเรียนไปยังท่านหากที่มีข้อมูลให้นำมาอีกแต่ขอร้องอย่างเดียวว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นความลับที่จะเกิดความเสียหายกับคนอื่น อย่านำไปเผยแพร่ให้ดำเนินคดีหรือแจ้งความดำเนินคดีเลยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาทุกท่านจะดำเนินคดีกับตำรวจที่กระทำผิดพวกนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่อยากที่จะมาตอบโต้กับบิ๊กโจ๊กหรือนายอัจฉริยะแต่อยากมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆพวกเราพยายามตรวจสอบข้อมูลการสัมภาษณ์ต่างๆทุกเรื่อง ตรวจสอบแล้วยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหลายเรื่องซึ่งจะมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อ ส่วนคดีที่ได้รับความเสียหายจะไปแจ้งที่โรงพัก ท้องที่หรือที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางส่วน สามารถทำได้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่ากรณีแชทหลุดที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์นายอัจฉริยะอ้างว่าเป็นแชทสนทนาของผบ.ตร.เกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งเรื่องนี้เราตรวจสอบอยู่นาฬิกาที่อยู่ในภาพกับภาพที่อัจฉริยะนำมาเป็นคนละรุ่นกันโปรไฟล์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับโปรไฟล์ที่นายอัจฉริยะนำมาเป็นคนละโปรไฟล์กัน ให้สังเกตภาพหลวงปู่ทวดเต็มองค์ส่วนของปลอมหลวงปู่ทวดมีระยะห่างให้สังเกตดูได้ส่วนข้อเท็จจริงที่นำมาเปิดเผยจะมีข้อมูลจริงมากน้อยแค่ไหนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งนี้จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาทุกเรื่องที่มีการ ร้องเรียนทั้งเรื่องการตั้งด่านเรื่องตำรวจภูธรภาค 8 มีการวิ่งเต้น รวบถึงภาค 4 ภาค 2 จเรตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกกองบัญชาการหากมีหรือพบให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาส่วนแชทที่มีข้อมูล อยู่ในขณะนี้เบื้องต้นเชื่อว่ามีการบิดเบือนข้อเท็จจริงส่วนจะต้องนำเข้าไปตรวจสอบทางคอมพิวเตอร์หรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานรวมทั้งขณะนี้พอจะทราบแหล่งที่มาของแชทแล้วว่ามาจากไหนแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะอยู่ในสำนวนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่ายืนยันทุกสิ่งทุกอย่างทุกคลิปทุกการให้สัมภาษณ์มีการตรวจสอบคงไม่ปล่อยให้สิ่งพวกนี้มาทำลายองค์กรเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรักษาองค์กรไว้ ใครที่กล่าวหาองค์กรโดยไม่มีพยานหลักฐานจะดำเนินคดีทุกเรื่องเมื่อถามว่าการแต่งตั้งให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเป็นรองโฆษกตำรวจมีความหนักใจหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าการแต่งตั้งให้ตนเป็นรองโฆษกตำรวจไม่เคยคิดว่าหนักใจเพราะทำงานอยู่บนฐานหลักการและกฎหมายอยู่แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาต่างๆจะมาสั่งให้เราบิดเบือนข้อเท็จจริงก็คงไม่ใช่สิ่งที่เราทำคือสร้างความโปร่งใสให้กับองค์กรของเราและข้าราชการตำรวจที่ถูกรังแกทุกๆคนไม่ใช่หนักใจเป็นเรื่องของการนำความจริงมาเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนทราบว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราเชื่อว่าสังคมต้องมาตระหนักว่าอะไรที่เป็นข่าวที่เป็นเฟคนิวหรือเป็นข่าวจริงตำรวจตรวจสอบทุกเรื่องยืนยันว่าเราจะไม่เลี้ยงตำรวจที่เกเรอยากให้พวกนี้ออกไปเราไม่ได้เปิดหน้าหรือโจมตี บ่อนทำลายหรือขัดแย้งกับบิ๊กโจ๊กเรากำลังขอบคุณบิ๊กโจ๊กกับนายอัจฉริยะที่นำข้อมูลของตำรวจมาเปิดเผยอยากจะให้ท่านมาช่วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการปราบปรามตำรวจไม่ดีมากกว่าที่ผ่านมาเคยทำงานร่วมกันกับทั้งสองคนไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันต่างคนต่างทำหน้าที่ช่วยกันปัดกวาดบ้านนี้ด้วย เอาละครับบิ๊กเต่านะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับโอ้โห เยอะเลยนะครับพูดง่ายๆว่าบิ๊กเต่าบอกว่า อยากจะปัดฝาดบ้านนะครับก็ขอบคุณบิ๊กโจ๊กและคุณอัจฉริยะนะครับบอกว่าถ้ามีข้อมูลเนี่ยอะไรที่มันมากกว่านี้ก็คือเอามาส่งเอา มาให้เลยให้ทางตำรวจเลยหรือจะแจ้งความดำเนินคดีก็ได้ ถ้ามีข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลสำคัญเนี่ยนะครับก็อย่าไป เปิดเผยนะครับเพราะว่ามันจะไปทำให้เป็นการไปพาดพิงหรือ เป็นการทำให้ข้อมูลเนี่ยมันหลุดนะครับ คืออาจมันยังไม่ได้ตรวจสอบไงว่ามันเป็นข้อมูลจริงหรือไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีข้อมูลก็เอามาให้ตำรวจนะครับบิ๊กเต่าบอกว่าถ้าเอามาแล้ว หลักฐานชัดเจนเนี่ยจะได้ดำเนินคดีเลยจะได้ไม่ต้องไปสืบต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทีนี้มันก็จะมี คนคอมเมนต์บอกว่าอ้าวแล้วที่เขาเคยมาเปิดแล้วเคยเขาเอาไปยื่นให้ตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ อ้าวแล้วทำไมถึงมันยังไงมันยังไม่ชัดเจนหรือยังไงหรือก็มี ที่คุณอัจฉริยะออกมาอีกอะไรอีกเนี่ยเกี่ยวกับ นั่นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร ตั๋วตำแหน่งอะไรเงี้ยใช่ไหม อ่ะสรุปแล้วคือ จะ ยังไงนะครับมันก็เลยกลายเป็นคำถามว่า เอาแล้วสรุปแล้วคือที่เขาเอาข้อมูลมาให้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยไม่ได้ดูเลยหรอหรือยังไงหรือมันช้าไป ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ก็คือเร็วเลยใช่ไหมหรือถ้าเป็นตำรวจก็อาจจะ ตรวจสอบหน่อยเพราะว่า เป็นระดับชั้นผู้ใหญ่เป็นอะไรว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรไหม นะครับอันนี้ก็เป็น คอมเมนต์นะครับจากผู้คนนะครับที่ อาจจะเข้ามาคอมเมนต์กันอะไรกันนะครับว่า มันยังไงนะครับอ่ะก็เอาใจช่วยทั้ง บิ๊กเต่านะครับแล้วก็ทางบิ๊กโจ๊กแล้วคุณอัจฉริยะก็ตามนะครับที่ ทำเรื่องจริงให้ปรากฏนะครับเราก็ไม่ว่ากันนะครับว่าทางตำรวจเขาก็คงทำงานกันแบบอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับก็พยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กลับมา ดูดีอีกครั้งนะครับส่วนทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับก็ว่ากันไปตามกฎตามกฎหมายนะครับว่า คือไม่ว่าจะเป็นการไปพาดพิงอะไรก็ต่างๆนานาหรือจะอะไรบิ๊กโจ๊กก็บอกแล้วว่าไม่หนีนะครับพร้อมสู้พร้อมชนนะครับเปรียบเสมือน นักมวยนะครับที่ซ้อมทุกวันนะครับวันนี้ต้องขึ้นชกจริงแล้ว นะครับ ก็ นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับก็นะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ